ทำไปทำมาความขัดแย้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติบานปลาย กลายเป็นเรื่องระหว่างบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อที่หลายคนจับตาอย่างมาก และนายกรัฐมนตรีถึงกับต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ ล่าสุดพลตำรวจเอกวินัยทองสองหนึ่งในคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ปมความขัดแย้งดังกล่าว กล่าวว่าตั้งแต่ 10 มีนาคม 2567 ที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมา ก็ได้มีการหารือช่วยเหลือเป็นคณะทำงาน โดยมีเลขาธิการของปปง.เข้ามาร่วมด้วย เนื่องจากต้องมีการตรวจสอบเรื่องการฟอกเงิน และเส้นทางการฟอกเงินต่างๆ ซึ่งได้มีการปรึกษาประชุมไปแล้ว
เราเห็นพยานหลักฐาน
และเชิญผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาสอบถามจำนวนเกือบ 30 ราย
แล้วเนี่ยเราก็มีความเห็นไปในทางเดียวกันว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ทั้งสองฝ่าย ฝั่งบิ๊กโจ๊กค่อนข้างชัดเจนแล้วตามทิศทางเดียวกันกับศาลอาญา ส่วนฝั่งบิ๊กต่อหรือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ในขณะนี้ผมเชื่อว่าชัดเจน ขณะนี้เนี่ยทางท่านก็ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับซึ่งก็จะจบที่ชั้นศาลพยานหลักฐานที่ทางทนายสิทธาเอามาแถลงเนี่ยนะครับว่าคือประเด็นตรงนี้มันจะเป็นประเด็นสำคัญเพราะว่า
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ยังต้องรอหลักฐานจากที่ทนายตั้มมายื่นไว้
หนึ่ง ทางทนายสิทธาเนี่ยได้มาอย่างไร ใช่ไหมครับสองแล้วสิ่งต่างๆที่เอามาเนี่ย ท่านทำเองหรือว่า อย่างไรแล้วทำให้ไปยึดเชื่อมโยงต่างๆเนี่ยนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่อง คือของเราเนี่ยมีหน้าที่ทำความจริงให้ปรากฏนะครับว่าสิ่งที่เขาเอาว่ามาเนี่ย ข้อเท็จจริงเป็นยังไง